ครับสวัสดีครับดีเจช่างแมวครับวันนี้เราจะทานตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้านนะครับ Mitsubishi Heavy Duty นะครับ ติดที่นานนะครับมีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับ ดูรุ่นกัน รุ่นนะครับ SRK ศูนย์ เก้า ซี บี นะครับ เก้าพัน บี ยู แล้วมั้ง อันนี้ก็กดนี่ กดนี่ได้นะสวิตช์หน้าเครื่องได้ ไม่ติดนะครับลองกดละ โอเคเราปิดเบรกเกอร์กัน เลยนี่นะครับเดี๋ยว ขอลื้อกันแกะ เกี่ยวปล่อยนี่ ออกโอเคแกะมาแล้วครับ ตัวนี้มอเตอร์เป็น เอ ซี แน่นอน คาปา มีคาปานะสองไมโครสี่ร้อยเอ้ยห้าร้อยโวลต์เลยรุ่นนี้ เช็คตรงนี้ ดูสายไฟเข้ากันอ๋อสายไฟเข้านี่ สีน้ำตาลกับขาวเนี่ยนะครับ ดูฟิวส์นะ ฟิวก็ใสนะ โอเคเจมิเตอร์วัดไฟกัน อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์หน่อยนึง โอเคตอนมิเตอร์วัดเป็นตั้งเป็น เอ ซี นะครับ จับที่ขาว ขาวชุดนี้ขาวเลยเข้ามากันเนี่ย สี สีฟ้านี่นะครับ เทียบกับสายลายนะ สายลายสีนี้ อ้าวไฟไม่มีมานี่ จุดนี้นะครับเทียบ ไฟไม่มี วัดเช็ดแรมดูกัน มีไฟเดี๋ยว จะเป็นที่เบรกเกอร์เดี๋ยว ปลั๊กไฟมีไฟไหมเนี่ยอ้าวปลั๊กไฟมีไฟเนี่ย ไฟติดนะครับ แกะดูเบรกเกอร์ ลายมี อืม ตรงนี้ก็มีนี่ อ้าว แต่ในแอร์ไม่มีเห็นไหม เดี๋ยววัดไฟดู มิเตอร์ใช่ไหมครับต้อง วัดตรงนี้ดู อืม โอ้ ลำบากเว้ย อ๋อขึ้นว่า zero
ทานน้ำไหมคะ
อ๋อยังยังครับไม่ ไม่อยู่ในบ้านเนี่ยขอเช็คไฟกัน มันไม่ติด อ๋อไม่มีวะ เอา งงมิเตอร์เดี๋ยว เป็นที่สายมั้ง เดี๋ยวก่อนโอเคสายไม่ดีเส้นนึงสีดำ จะมีเส้นเก่าเส้นใหม่ สายไปสายมาขออภัยด้วย ที่สายหรือเปล่า ฮึ อ้าว เตอร์ใช้แบบนี้ตองแล้วเนี่ย สี่โวลต์แล้วก็วัดไม่ได้ โอเคได้ละสองร้อยสามสิบสองโวลต์ ไฟออกเบรกเกอร์ อ่ะเบรกเกอร์ออกแล้วนะสองร้อยสามสิบสองโวลต์จุดนี้ โอเคมิเตอร์รวนสายเป็นที่สาย อ่ะวัดจุดนี้ วัดลายจุดนี้นะฮะน้ำตาล กับสีขาวนี่ก็ได้ ต่อเข้าบอร์ดเลยแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีไฟ เลย โดนปลวกกัดด้วย ไม่มีนี่ ไม่รู้ว่าจุดต่อสายนะครับเดี๋ยว วัดเช็ดแล้วมันก็ไม่มีไฟนะครับ เบเกอร์มีไฟแล้วเดี๋ยวนะขอไล่ดูแป๊บนึงต้องแกะรื้อดูแล้ว ต้องแกะดูข้อต่อสายนะครับ
ไม่ออกไงแล้วคราวนี้ว่าวันนั้นไฟมันดับ แล้วที่เรียกเรียกตาแมวมาดูแล้วมันไม่ติดเลยไงตอนนั้น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างแมวไล่ดูแล้วนะครับสีดำ สีดำเป็นไฟเข้า เอ๊ะต่อแปลกๆว่ะ สลับสายสลับกันหรือเปล่า ตามหลังต้องเข้าน้ำตาลนะครับเดี๋ยวดูแล้วนี่วัดดูแล้วตัวนี้มีลายนะครับ ไฟเข้านี่ ตัวนี้มันขาออกนะ ดำขาวเนี่ย ต่อสายนี่นะเบเกอร์นี่ ต่อสลับกันหรือเปล่า นี่มาเข้านี่ไฟเข้านี่ เดี๋ยวก็ย้ายซ็อกเก็ตเอา เพราะตามหลักตัวนี้จะเป็นไฟเข้านะครับเนี่ย เอ๊ะช่างแมวว่ามันสลับกันนะ นะครับเนี่ยไฟมีแล้วนะครับจะเป็นเข้าสีดำ ปกติน่าจะเป็นเข้าสี สีน้ำตาลนะครับลาย เพราะเนี่ยเป็นสายมาจากของเขา มันถ้าอย่างนี้มันก็ไม่เย็นสิ เปิดติดแต่ไม่เย็นนะ นี่เดี๋ยวกันอีกทีวัด อ๋อวัดสีดำกันนี่กันดำกับขาวนี่นะฮะ อ่า อ่ามาแล้วสองร้อยสามสิบสองโวลต์นะครับ อ่าเปิดไม่ติด ฮะ เอ้าเปิดติดนี่ว่ะ เอาให้แน่เว้ย อ่าคราวนี้เปิดติดแล้ว นี่ โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ช่างเขาต่อท่าไหนวะเนี่ยเดี๋ยวจับกระแสดูก่อน สีดำ อ้าวก็ทำงานนี่หว่า รีโมทอยู่ไหม ขอรีโมทหน่อยครับ
มีนะใส่
ลองปิดนะเดี๋ยวให้มาลองปิดอีกทีกัน อ๋อปิดก็รีเลย์อ๋อหน้าช่างเลยนะช่างเขาสลับสายเอา แทนที่จะเป็น out เป็น in
อืม
in in เป็น out out เป็น in โอ้ ไม่งงเลย
<laughs>
คนคนมาเช็คทีหลังก็งงแทนอีก
อันนี้จ้ะ
ว่าอยู่ทำไม out เป็น in in เป็น out วะ พอนะ ลองกดรีโมทดูทีกัน อืม เปิดแล้วเหรอเอาเปิดแล้วนี่ อ๋อโอเคก็ต้องโหมดยี่สิบห้าองศาออโต้ ตัวนี้คอมเพรสเซอร์ สรุปสายไม่แน่นนะ สายสีดำไม่แน่นนะ เดี๋ยวขยับแจ็คใหม่ แจ็คสายนะครับ เบเกอร์กัน ว้าวเชียวมันดูแปลกๆว่ะ ดูขาเมนบอร์ดสิ มีอะไรหลุดหลวมไหม cat electronic นะครับ ฟิตไปหมด กรอบทุกอย่างนะขอแกะตัวนี้ก่อนขอเลื่อนดูเมนบอร์ดนะฮะเผื่อมีตะกั่วหลุดหลวม โอเค แกะบอร์ดมาดูนะครับ แหลมดีนะไม่มีอะไร ตัวนี้ใช้หม้อแปลงทนอยู่แล้วนะครับ เต็มที่ถ้าจะเสียก็หม้อแปลงเสียนะครับ หม้อแปลงมันถึกอยู่แล้วถ้าไม่ได้ใช้ก็แนะนำให้ปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ อืม โอเคไม่หลุดไม่หลวมนะครับ อืมน่าจะเป็นที่ซ็อกเก็ตนี่แหละเนี่ย ว่าแล้วรอยมันแปลกๆวะ เราก็ว่าอยู่นะว่าเขาต่อสายไฟเข้าผิด โอเคนี่ประกอบไปแล้วนะครับ เปิดเบรกเกอร์อีกทีครับ ภาพ กดเปิดทีนะครับ ติดนะครับไฟติด เช็คตัวนี้ก็ได้ง่ายๆ ตั้ง ดี ซี วัดตรง นี้ก็ได้นะครับไฟตัวรับรีโมทตรงนี้นะ โอ้ย อืมทำงาน ทำงานแล้ว จุดนี้นะจับกาวตรงตัวรับรีโมทแล้วก็ไฟบวกก็จับตรงนี้ อืม อืมจะมีแรงไฟห้าโวลต์นะครับ โอเคใช้ได้สายหลวมไม่เฉย รอดตัวไป อืมยังไงก็เช็คตรงขั้วสายตรงเบรกเกอร์ด้วยนะครับ ที่ใช่ไหมเอาขันเข้าไปแล้วแน่น โอเคสายไฟ โอเคครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับฝั่งที่ ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดเบรกเกอร์ไว้ สายไฟมันก็หลวม ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ